สิพาขี่จักรยานกลับไปเที่ยวใน park เนาะพี่น้อง ไปกัน กะสิสั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถือมือหนึ่ง อันนี้ park เลาะๆเฮือนเนาะ แดดมันออก เขาเจ้าออกมาอาบแดด สิสั่นแหน่เด้อพี่น้องได้ขี่จักรยานเนาะ คันสั่นก็ขอโทษขออภัย ตำรวจเขาเจ้าแล่นเลาะ อันนี้คือเขาเอิ้นฟมเดอปารีอยู่ใกล้ๆเฮือนเนาะ ใบไม้กำลังปลงพี่น้อง แต่ก็ยังหนาวนะเห็นแดดๆจังซี่ก็หนาวเด้อพี่น้องเอ้ย เขาก็โค้งกลับคืนเนาะโค้ง อีกทางหนึ่งเนาะ ที่รอบ รอบปาร์ค ขี่จักรยานพี่น้อง ลม ลมมันพัดดอกไม้มันร่วงลงตู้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  งามบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือฝั่งทางหนึ่งอีกเนาะพี่น้อง อันนี้คือ Holland Casino Holland Casino ฝั่งอีกป่าขางหนึ่งเนาะ เข้ามาจากทางพีค่ะ ถ่ายมีแต่ถ่ายให้เบิ่งตอนมันเป็นหนาวมันมืดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันแจ้งเนาะถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่ Holland Casino กระทัดไปมุมพูน ก็เป็นเฮือนเนาะ